Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News จุรินทร์รับสินค้าต่างจังหวัดแพงกว่ากรุงเทพมหานคร เพราะค่าขนส่งจากน้ำมันที่แพงขึ้น ทำให้ราคาสินค้าต้องปรับสูงขึ้นด้วยบางส่วนเมื่อเทียบกับส่วนกลาง 17 พฤษภาคม 2565 นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวว่า ราคาน้ำมันที่แพงขึ้นจะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตและค่าขนส่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล ค่าขนส่งจะสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว ทำให้ราคาสินค้าต้องปรับสูงขึ้นด้วยบางส่วน เมื่อเทียบกับส่วนกลางหรือกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตาม การเข้าไปดูแลปลายทาง กระทรวงพาณิชย์มีมาตรการทั้งเชิงรุกและเชิงลึก การพิจารณาอนุญาตให้ปรับราคาขึ้น ต้องดูรายละเอียดของสินค้าแต่ละตัว ไม่เช่นนั้นจะกระทบกับผู้บริโภคเกินสมควร หากพบว่าสินค้ารายใดเข้าข่ายค้ากำไรเกินควร จะดำเนินคดีโดยเด็ดขาด พร้อมได้สั่งการพาณิชย์ทุกจังหวัดต้องร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานคณะกรรมการดูแลเรื่องราคาสินค้าและบริการของจังหวัด เข้าไปบริหารจัดการ หากพบการค้ากำไรเกินควร มีโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี ปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ